บ้านสวนประมงอาสาตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลป่าบอน อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี เริ่มต้นทำเกษตรแบบผสมผสานโดยใช้ทฤษฎีใหม่ และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในการบริหารจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบ บ้านสวนประมงอาสาเดิมมีพื้นที่จำนวน 4 ไร่ และขยายเพิ่มเติมอีก 3 ไร่ ปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งสิ้นจำนวน 7 ไร่ บ้านสวนประมงอาสามีพื้นที่ทั้งหมดแบ่งออกเป็น 4 ส่วน ได้แก่การปลูกผักสวนครัว 1 ส่วน สวนผักผลไม้ 1 ส่วน ที่อยู่อาศัย 1 ส่วน และส่วนของแหล่งน้ำอีก 1 ส่วน ซึ่งถือเป็นหัวใจหลักในการทำเกษตรทุกชนิด
การทำเกษตรของเรา เราก็ยึดหลักพอเพียงตามศาสตร์พระราชา
นายไซนันอารีฟีนเจยะ เจ้าของบ้านสวนประมงอาสา ได้มีการจัดการพื้นที่ทั้งหมดอย่างเป็นระบบ และได้ใช้ชื่อว่าบ้านสวนประมงอาสา จากการที่ในพื้นที่ของตนเองนั้น มีการขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลาน้ำจืด จนทำให้มีการศึกษาเรียนรู้ และปฏิบัติทักษะการเลี้ยงปลาน้ำจืดอย่างจริงจัง จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานราชการ ให้มีการจัดตั้งพื้นที่ดังกล่าวเป็นแหล่งเรียนรู้ ซึ่งคอยประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการกับชาวบ้านในชุมชน และได้ตั้งชื่อบ้านสวนแห่งนี้ว่า บ้านสวนประมงอาสา
หน่วยงานทางภาครัฐลงมาเนี่ยชาวบ้านก็ยังต้องใช้สื่อกลางอยู่ ก็เลยต้องมีประมงอาสาตรงนี้มาเป็นอาสาสมัคร
เมื่อการจัดการพื้นที่ประสบความสำเร็จ การเพิ่มเติมส่วนที่ถือเป็นภาคสันทนาการจึงได้เกิดขึ้น เนื่องจากการเป็นแหล่งเรียนรู้อาจจะรู้สึกว่ามีเพียงแค่ด้านวิชาการเพียงด้านเดียว อาจทำให้เด็กๆเยาวชนที่เข้ามาเรียนรู้นั้นรู้สึกเบื่อหน่าย จึงได้มีการเพิ่มเติมกิจกรรมผจญภัยเข้ามาเสริม จนได้รับการตอบรับจากบุคคลทั่วไปและเยาวชนเป็นอย่างดีที่เข้ามาร่วมกันทำกิจกรรม และเรียนรู้ศึกษาดูงานมากขึ้น จนปัจจุบันได้รับการยอมรับว่าสถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนป่าบอน อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด